กาลครั้งหนึ่ง ยังมีเด็กคนหนึ่งที่เติบโตท่ามกลางยุคสงคราม มันก็ไม่ใช่วัยเด็กที่เลวร้ายนักหรอก จริงๆนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน มันมีอยู่บางครั้งที่อันตราย พวกเขาบอกว่าพ่อของเขาถูกฆ่า และแม่ของเขาก็ตายเพราะติดเชื้อ เมื่อเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น เด็กๆก็ต่างพากันหาทางออกจากที่นี่ พวกเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ ต่างมุ่งมั่นที่จะหนีออกไป บางทีอาจจะเจอสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในที่ไกลๆ ไกลมากๆ ต่อมาเขาก็ได้เดินทางมาที่ภูเขาที่เรียกว่า Mountain Ebot หรือภูเขา Ebot เขาไม่ได้ตั้งใจลงไป สิ่งที่เขาต้องการก็แค่สิ่งของและการผจญภัยที่สนุกเล็กน้อย การสำรวจป่า แต่เขาก็ตกลงไป และมนุษย์ก็ได้ผจญภัยในดินแดนอันไกลโพ้นเกินกว่าที่คิดเอาไว้ การผจญภัยมันสนุกมาก และผู้คนก็เยี่ยมมากเช่นกัน เขาอยากจะอยู่แบบนั้นตลอดไปอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง เด็กคนนั้นไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเห็นแก่ตัวและอาจทำร้ายใคร แต่ตอนนี้เขาก็คิดได้แล้วว่า เขากลับไปไม่ได้อีกแล้ว